สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะ ค่ะ วันนี้เพ็ญก็จะพามาทำกล้วยฉาบรสเค็มค่ะ สร้างอาชีพสร้างรายได้ค่ะ แล้วก็มาตอบคำถาม FC ทุกท่านเนาะจ้า ก็เกี่ยวกับเรื่องการเฮ็ดกล้วยฉาบค่ะ ค่ะ มื้อนี้เพ็ญสิมาให้เบิ่งความกรอบของกล้วยฉาบรสเค็มค่ะ เขาสิมีความกรอบแล้วก็เก็บไว้ได้โดนเด้อจ้าค่ะ เฮากินไปแล้วก็สิมีความแซ่บแซ่บจ้า ค่ะ ก่อนอื่นที่สิไปรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพ็ญแหน่เด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เพ็ญก็สิมีน้ำใส่กะละมังมาแบบนี้ค่ะ เป็นน้ำสะอาดเด้อจ้า จากนั้นค่ะ เพ็ญสิใส่เกลือลงไป 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ เฮาสิเอาไว้ถ้าแช่กล้วยหลังจากที่เฮาปอกกล้วยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เพ็ญก็สิพามาปอกกล้วยเลยจ้า ขั้นตอนแรกค่ะ เฮาก็ใช้มีดตัดตรงขวนกล้วยแบบนี้เด้อค่ะ หรือว่าเฮาสิหักมาออกแบบนี้ก็ได้จ้า เอาแล้วแต่ความสะดวกเลยเด้อจ้า ตัดหัวตัดท้ายแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้มีดกรีดเลยค่ะ ก็แล้วแต่ความถนัดเลยเด้อจ้า ถ้าท่านใดต้องการใช้ซ้อนปอก หรือว่าต้องการใช้มีดปอกก็ได้คือกันเด้อจ้า ก็ปอกง่ายคือกันค่ะ ตรงอันเปลือกเขียวๆที่เขาติดมานี่จ้า เพ็ญก็สิเอาออกให้หมดเลยเด้อค่ะ ค่ะ พอเฮาปอกได้แบบนี้แล้วจ้า ก็เอามาแช่ในน้ำเลยค่ะ พอปอกกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพ็ญก็สิเอากล้วยแช่อยู่ในน้ำอีก 5 นาทีค่ะ เพื่อบ่ให้กล้วยของเฮาดำเนาะจ้า เวลาเฮาเอาไปทอดค่ะ ค่ะ พอได้ครบ 5 นาทีแล้วค่ะ เพ็ญก็สิเอามาใส่ถาดไว้อีกแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เขาสะเด็ดน้ำจ้า จากนี้เฮาก็สิมาผสมเกลือกันเลยค่ะ เกลือสำหรับสิไปทอดกล้วยเค็มเนาะค่ะ เพ็ญก็สิมีน้ำเปล่าครึ่งแก้วค่ะ เกลือค่ะ เกลือเพ็ญสิใส่ 1 ช้อนโต๊ะจ้า ต้องเอาเกลือกับน้ำละลายกันก่อนเด้อค่ะ ก่อนเฮาสิไปทอดจ้ะ จากนั้นก็เอากล้วยไปทอดกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ ต้องรอให้น้ำมันเดือดก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ เพ็ญก็สิใส่ใบเตยลงไปค่ะ ใบเตยนี่ก็สิเพิ่มความหอมให้กับกล้วยเฮาจ้า พอน้ำมันเดือดค่ะ สไลด์กล้วยลงไปเลยจ้า การสไลด์กล้วยค่ะ เพ็ญก็สิบ่ใส่กล้วยอยู่ในกระทะหลายจนเกินไปค่ะ ก็จะใส่ประมาณ 4-5 ลูกค่ะ ถ้าเฮาใส่หลายจนเกินไปก็สิเฮ็ดให้กล้วยของเฮาทับกันอยู่ในกระทะค่ะ ก็สิเฮ็ดให้กล้วยเฮาสุกบ่ แบบว่าสุกบ่ทั่วถึงนะคะ วิธีการคนค่ะ ขั้นตอนแรกที่เฮาสไลด์กล้วยลงไปในกระทะแล้วจ้ะ เพ็ญสิกดลงเบาๆแบบนี้เด้อค่ะ อย่าคนแบบนี้เด้อจ้ะ อย่าคนแบบนี้เด้อค่ะ ถ้าเราคนแบบนี้ค่ะ คือกล้วยอยู่ในกระทะค่ะ มันสิเละ เละแบบทั้งหมดเลยจ้ะ ค่ะ ก็แค่กดเบาๆลงไปแบบนี้จ้ะ ค่ะ เพ็ญก็สิมาตอบคำถาม FC หลายท่านเนาะค่ะ ค่ะ ว่าเฮาซื้อกบสไลด์ ซื้อไม้สไลด์กล้วยแบบนี้ค่ะ ซื้ออยู่ไสเนาะจ้ะ ค่ะ เพ็ญก็ซื้ออยู่นำร้านเขาขายแบบเป็นหม้อเนาะค่ะ เป็นหม้อแบบถ้วยชามเนาะค่ะ เขาสิมีขายแบบนี้ค่ะ หรือว่าในแอปค่ะ ในแอปก็สิมีขายเด้อจ้า การทอดกล้วยเค็มค่ะ เพ็ญสิทอดแค่รอบเดียวค่ะ มื้อนี้เพ็ญก็สิมาบอกละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ ถ้าท่านใดค่ะ สำหรับอยากทำขายหรือว่าทำกินเนาะค่ะ ในช่วงแบบนี้เนาะค่ะ ก็เฮ็ดตามเพ็ญได้เลยจ้า พอเฮาทอดมาได้สักพักหนึ่งเนาะค่ะ ประมาณ 2-3 นาทีจ้า ถ้าใครสังเกตกล้วยบ่เป็นเด้อจ้า เฮาก็ตักกล้วยฉาบขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่มือของเฮาหักได้เนาะจ้า ถ้าเขาหักแล้วมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้า ก็ยังใส่บ่ทันได้ได้เด้อจ้า ค่ะ ตอนนี้ยังใส่บ่ทันได้ได้ค่ะ เฮาก็เอาลงทอดต่อไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิมาเช็คอีกรอบหนึ่งจ้าว่ากล้วยฉาบของเฮาใส่ได้ไปค่ะ ใส่มือหักเลยค่ะ ถ้าใส่มือหักแล้วเขาแตกออกจากกันแบบนี้ค่ะ ถือว่าใส่ได้ค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาเกลือที่เฮาละลายกับน้ำลงไปเลยจ้า ค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ เพ็ญสิกะปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะเด้อจ้า เวลาเฮาใส่เกลือค่ะ เขาก็สิมีเสียงดังแบบนี้เด้อจ้า บ่ต้องตกใจค่ะ จากนั้นเฮาก็คนเลยค่ะ เพ็ญสิทอดจนกว่าเสียงน้ำเกลือกับน้ำมันที่เขาลงไปใส่กันแบบนี้แล้วค่ะ สิทอดจนกว่าเสียงเขาสิหายทั้งหมดเลยเด้อจ้า นี่ก็เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้า มื้อนี้เพ็ญก็เอามาแชร์ให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจในอาชีพกล้วยฉาบเด้อจ้า มื้อนี้บ่กักเลยค่ะ ก็คือบอกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยจ้า พอเวลาใส่เกลือลงไปแล้วค่ะ เฮาต้องคนบ่อยๆ แบบนี้ค่ะ การที่คนบ่อยๆ แบบนี้ค่ะ ก็เพื่อให้กล้วยของเฮาสุกทุกแผ่นได้ทั่วถึงกันจ้า ตอนนี้เสียงกะเริ่มสงบลงแล้วจ้า เดี๋ยวจากนั้นเพ็ญสิทอดต่อไปอีกค่ะ ประมาณจัก 2 นาทีเนาะจ้า สังเกตเบิ่งสีกล้วยค่ะ สีกล้วยของเพ็ญก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงน้ำตาลค่ะ แดงน้ำตาลเหลืองค่ะ ใกล้ใช้ได้แล้วจ้า น้ำมันก็เริ่มนิ่งแล้วค่ะ แต่ว่าฟองก็เริ่มมีปุดๆ หน่อยนึงค่ะ แต่ว่าเพ็ญสิทอดต่อไปอีกค่ะ เพื่อความกรอบค่ะ วิธีการทอดกล้วยเค็มค่ะ แบบสร้างรายได้ก็คือทอดกินทอดขาย สามารถเฮ็ดได้แบบง่ายๆ เด้อจ้า เริ่มได้ที่แล้วจ้า น้ำมันเริ่มนิ่งแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า จากนั้นค่ะ เฮาก็ตัก พักไว้ค่ะ พักไว้อยู่ในอันน่ะ กะละมังเลยจ้า กะละมังพักน้ำมันเนาะค่ะ สิเตรียมกระดาษซับมันแบบนี้ค่ะ เอากล้วยที่ทอดเสร็จเทลงมาเลยจ้า จากนั้นก็สิพักให้กล้วยเย็นก่อนค่ะ ค่ะ มาเช็คเบิ่งว่ากล้วยของเฮามีความกรอบส่ำใดจ้า กรอบค่ะ รสชาติก็สิมีความเค็ม เค็มแบบได้ทั่วถึงทุกแผ่นเลยเด้อจ้า เวลาเฮาใส่เกลือผสมกับน้ำแบบนี้ค่ะ เกลือเขาสิบ่ได้มาข่อนๆ อยู่นำบริเวณแผ่นใดแผ่นหนึ่งเนาะค่ะ จุดใดจุดหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่เฮ็ดแบบกล้วยเค็มที่มีรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ พอกล้วยเย็นแล้วจ้า เพ็ญก็สินำมาแพ็คใส่ถุงค่ะ อันนี้ก็สิเป็นเครื่องซีลเด้อจ้า เครื่องซีลก็สิมีลักษณะแบบนี้เด้อจ้า ค่ะ ถุงค่ะ ถุงก็สิมีขนาด 5 คูณ 8 ค่ะ ค่ะ FC ก็ถามเข้ามาหลายท่านเนาะจ้าว่าใส่ถุงขนาดเท่าใดค่ะ 5 คูณ 8 เพ็ญสิใส่กล้วยลงไป 100 กรัมค่ะ กะเพ็ญสิขาย 8 บาทค่ะ 8 บาท ส่ง 8 ขาย 10 เนาะจ้า ก็แล้วแต่พื้นที่เด้อจ้า บางท่านก็สิขาย 20 บาทจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ขายบ่คือกันเนาะจ้า ค่ะ นี่ส่วนเฮาอยู่บ้านนอกเฮาก็ขายประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็มาแพ็คใส่ถุงกันเลยค่ะ การแพ็คใส่ถุงแบบนี้เนาะจ้า เราก็ใส่เครื่องซีล ซีลค่ะ เขาก็สิอยู่ได้โดน 1 เดือนแล้วค่ะ ลูกค้าก็สิกินแล้วก็สิติดใจค่ะ แล้วก็สิสั่งเฮาตลอดเลยจ้า ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วจ้า เฮาก็นำเข้าเครื่องซีลเลยจ้า ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า การที่ใส่เครื่องซีลก็เพื่อไม่ให้อากาศข้างนอกเข้าข้างในค่ะ กล้วยของเฮาก็สิเก็บได้โดนโดนจ้า ค่ะ มื้อนี้เพ็ญก็มาเฮ็ดกล้วยฉาบค่ะ บอกรายละเอียดทุกขั้นตอนค่ะ บอกขนาดเนาะค่ะ บอกขนาดถุง แล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะจ้า ก็คือเฮ็ดมื้อนี้สิบ่กักเลยแหละค่ะ ก็อยากให้เอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า ถ้าแซ่บจั่งใดหรือว่าบ่แซ่บจั่งใด มีข้อสงสัยข้อใดก็ถามเพ็ญได้เด้อจ้า พร้อมสิตอบทุกคำถามเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ